สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับคนที่รอมือถือเล่นเกมตัวใหม่นะครับ ROG Phone 7 ตอนนี้มาอยู่ในมือเราเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า Clip รีวิวนั้นจะยังไม่ได้ปรากฏในช่วงนี้ แต่ว่าระหว่างอุ่นเครื่องนั้นเราจะให้คุณดูพรีวิวกันไปก่อน กับการแกะกล่องและก็พาไปรู้จักกับมันเบื้องต้นนะครับ ในตัว ROG Phone 7 พร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคลิปแรกที่เราจะมาพูดถึงนะครับ อย่างที่เราได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เกี่ยวกับตัวของ ROG Phone 7 นะครับ ก็เราจะมาแกะกล่องกันว่าข้างในมีอะไร แล้วก็พรีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับในตัวนี้ก็หนึ่งนะครับ ก็กล่องก็จะมีหน้าตาแบบนี้ มันจะมี สอง รุ่นก็คือรุ่น Ultimate และรุ่นปกติ ซึ่งรุ่นนี้จะไม่มีพัดลมระบายอากาศนะครับ โดยตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ต่อไปนี้นะครับ วิธีการแกะก็คือค่อยๆแกะอย่างนี้นะครับระมัดระวังสิ่งแรกที่จิ้มถาดใส่ซิมนะครับ ที่สองคู่มือแล้วก็ที่สามเป็นแน่นอนเป็นเคสนะครับ เคสก็จะเป็นลักษณะเดิมเป็นเคสแข็งนะครับ แล้วก็ออกแบบโดย Devil Case เช่นเคยนะครับ เพราะว่าเจ้านี้ก็เป็นพันธมิตรกับทาง ASUS มาอย่างยาวนานนะครับ กล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองอ่ะอันที่สองนะครับแน่นอนครับมันก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวเครื่องนั่นเอง ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ hand on ให้คุณได้รับชมกันนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ชาร์จนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับเป็น Type C กำลัง หกสิบห้า วัตต์เช่นเคย และก็แน่นอนครับ มันก็จะมาพร้อมกับสายชาร์จ ยู เอส บี C to C แบบถักเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวเครื่องของ ROG Phone 7 นั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นตัว Ultimate ก็จะเพิ่มพัดลมมาครับสำหรับรูปร่างหน้าตาเบื้องต้นตอนแรกนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแบบ redesign ใหม่นะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยจะมีตัวไฟนะครับสองจุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวกล้องจะอยู่ข้างบนนะครับ ลักษณะก็คือจะคล้ายๆเดิม แต่ว่าที่จริงถามว่าใส่เคสเดิมไหม คาดว่าจะใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Air Trigger นะครับ ที่อยู่ฝั่งที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ Air Trigger อยู่ข้างบนนี้ สอง จุดนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงพร้อมกับไมโครโฟนก็ยังคงมีมาให้ ใครมีพัดลมก็สามารถเสียบได้ ทั้งรุ่นของ Active Aero หก และ Active Aero เจ็ด เพราะว่าช่องเสียบ ยู เอส บี มันจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นั่นเอง แต่เขาบอกว่าถ้าเสียบรุ่น เจ็ด เสียงจะดีขึ้น ด้านบนนะครับก็จะไม่มีอะไรนอกจากตัวของไมโครโฟนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้ ด้านนี้ก็จะมีแค่ ยู เอส บี Type C กับหูฟังนะครับข่าวดีสำหรับคนที่สนใจตัวนี้นะครับ จะบอกว่าไอตัวที่จิ้มซิมเนี้ยจากที่เราได้ ทดลองสั้นๆมานะครับ ก็พบว่าสามารถที่จะจิ้มถาดใส่ซิมเดิม หรือยี่ห้อไหนก็ได้เพราะว่ามันตื้นมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญครับ มาเปิดเครื่องกันดีกว่า โดยหน้าจอของมันก็ยังคงเป็นแบบ สัดส่วนที่เรียกได้ว่าคมกระชับ และก็ยังเว้นลำโพงให้ B อยู่ด้านบนและด้านล่าง ลำโพงอยู่นี่นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้นี้มีเสียงเคาะนิดนึงขออภัยนะครับ ก็ลำโพงอยู่ตรงที่เดิมครับ ดังนั้นในเรื่องของตัวการทำงานอะไรต่างๆของตัวเครื่องนั้นก็ถือว่า ใช้คำว่าไม่แตกต่างเดิมได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ เอาในเคสก็ยังคงมีมาให้นี่เอาในเคสแบบโหเสียงดังกระหึ่มอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ก็ยังคงเป็นแบบนี้มี X Mode นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าไฟรวมถึง Aero อ่า Active Aero นะครับ แล้วก็มีการบอกว่ารุ่นเดิมก็ใช้ได้นะอะไรอย่างนี้ การตั้งค่าเกมนะครับ เป็นแบบนี้เบื้องต้นนั่นเอง อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมแบตเตอรี่อยู่เท่าเดิม แต่การใช้งานจริงๆของเรานั้นจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวต้องรอดูในรีวิวนะครับ ส่วนกำลังชาร์จไฟก็ยังอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ แต่รอบนี้รู้สึกว่า ROG Phone เนี่ยมันจะมีจุดดีในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันแยกล่าง อันนี้ก็ยังแยกอยู่นะครับทำให้ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันก็ยังตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วได้ดีอยู่ โอเค ก็สั้นๆนะครับสำหรับในส่วนของ Hand On ก็ประมาณนี้ก่อน พบกับรีวิวได้จริงๆนั้นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ ใครที่ติดตามและรอดูอยู่ว่าราคาของมันจะเท่าไหร่ เจอกันวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเวลาที่ถ่ายก็ดึกแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นแกดเจิตและเรื่องราวใดนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ